สวด 8 คำสั้นๆต่อไปนี้นะครับ จะร่ำรวยมีโชคลาภค้าขายดีมหาศาล พร้อมอัปเดตดวงชะตา 3 ราศีต่อไปนี้ดวงฟื้นแล้วนะครับ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาแนะนำพระคาถาศักดิ์สิทธิ์นะครับ สวดสั้นๆเพียง 8 คำเท่านั้นนะครับ จะช่วยให้เพื่อนๆมีดวงชะตาที่ดีนะครับ ร่ำรวยเปิดทรัพย์ รับโชค เปิดเงิน เปิดทองนะครับ ใครที่สวดอยู่แล้วก็จะยิ่งดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากนิดนึง ใครอยากทำวอลเปเปอร์เสริมดวงแบบนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ท่านจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดนะครับ เพียง 199 บาทเอง โอเค ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำเพื่อนๆที่เป็นสายมูนะครับ ก็จะให้คาถาสั้นๆนะครับ สวดแค่ 8 คำนะครับ แต่ควรสวดทุกวันนะครับอาจจะไม่ต้องก่อนนอนอย่างเดียวก็ได้นะครับ บางทีเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้สะดวก ก็สวดในใจก็ได้นะครับ บางทีคนเราเนี่ยเดินทางนะครับ หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ให้สวดคาถาเนี้ย 8 คำท่องให้จำได้ท่องให้ขึ้นใจนะครับ และสวดทุกวันอธิษฐานไปเรื่อยๆนะครับ รับรองไม่ว่าคุณจะเป็นคนค้าขาย คนทำออนไลน์ หรือว่าคนทำธุรกิจออฟไลน์ หรือคนทำงานทั่วไปนะครับ หรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับลำดับนะครับ แต่เราก็ต้องดูในสิ่งที่เราทำด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันโอเคไหมนะครับ การตลาดดีหรือเปล่านะครับ สินค้าบริการเราดีไหมนะครับ เราเริ่มทำออนไลน์หรือยังนะครับ หรือว่าการรีวิวต่างๆ ความน่าเชื่อถือของตัวเราเองเนี่ย ตรงจุดนี้นะครับ คุณก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วย ถ้าคุณไม่ได้พัฒนาตัวเองตรงจุดนี้เนี่ยคาถาก็อาจจะช่วยได้แค่ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าคุณพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมสวดคาถานี้นะครับ ก็จะทำให้คุณรวยเร็วมากๆนะครับ อย่างบางคนอย่างเงี้ยเขาเป็นสายมูใช่ไหม แต่เขาทำออนไลน์นะครับ ทำเพจ ทำช่อง YouTube อะไรแบบเนี้ย เขาก็ปังเร็ว ประสบความสำเร็จเร็ว รุ่งเร็วนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากทำออนไลน์ปังๆเฮงๆนะครับ และไม่รู้จะเรียนที่ไหน แนะนำนะครับ ตอนนี้ผมมี 2 คอร์สนะครับ ก็คือคอร์สสอนทำ YouTube กับสอนทำเพจนะครับ ราคาตอนนี้เพียง 1,990 บาทเท่านั้น ใครสนใจนะครับ คอร์สละ 1,990 บาทนะครับ ใครสนใจทำเพจหรือ YouTube ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ราคาตอนนี้ 1 ต่อ 1 คอร์สเนี่ยถือว่าถูกมากๆนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสวดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้เพื่อนๆทุกคนตั้งนะโมขึ้นมา 3 จบก่อน จากนั้นเนี่ยก็ให้ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ แล้วก็พ่อแม่ครูอาจารย์ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้สวดดังต่อไปนี้นะครับ นะเมติ นะโมพุทธายะ สวด8คำนี้นะครับ แล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ ขอให้เราค้าขายดี ร่ำรวย มีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะครับ มีโชคมีลาภอยู่ตลอดนะครับ หรือใครที่เจออุปสรรคปัญหา ใครที่เจอสิ่งร้ายๆ ใครที่เจอเรื่องที่ น่าวิตกกังวลนะครับ เรื่องที่ทำให้เราเหนื่อยใจนะครับ เรื่องที่ทำให้เราหน่ายจิตเนี่ย ก็ขอให้สิ่งนั้นผ่านพ้นไปนะครับ และสิ่งดีๆจะเข้ามาแทน โดยปกติเนี่ย จริงๆสวด3คำแรกเนี่ย นะเมติ 3คำนี้ก็ขลังมากแล้วนะครับ เป็นคาถาที่หลวงปู่หงแนะนำ แต่เราเติมนะโมพุทธายะเข้าไปนะครับ เพราะว่าจากที่ผมสังเกตประสบการณ์ตรงผมนะครับ คือคาถาไหนถ้าเราเติมนะโมพุทธายะเข้าไปเนี่ย จะยิ่งขลังยิ่งแรงยิ่งศักดิ์สิทธิ์กว่าเดิมมากๆนะครับ เพราะว่านะโมพุทธายะเนี่ยก็เป็นคาถาของพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์นะครับ ขลังมากแรงมากศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ใครอยาก สวดและเห็นผลเร็วเนี่ย แนะนำให้เติมคำ5คำนี้นะโมพุทธายะเข้าไป รับรอง รวยเร็วเฮงเร็วเจริญเร็วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดดวงกันต่อนะครับ ใครที่เกิดใน3ราศีนี้ ดวงชะตาเปิดแล้วนะครับ ก็เร่งทำบุญนะครับ เร่งสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ และคุณจะประสบความสำเร็จตามที่ใจคุณหวังอย่างแน่นอนนะครับ เริ่มจากราศีแรกนะครับ คือคนเกิดราศีสิงห์ ใครที่เกิดราศีสิงห์นะครับ ในช่วงนี้เนี่ย คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะครับ คนในครอบครัวก็ทะเลาะกันน้อยลงนะครับ อะไรที่เคยติดค้างนะครับ ก็จะสามารถเคลียร์กันได้นะครับ เรื่องความรักก็ดีนะครับ เรื่องความสำเร็จก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในการงานที่คุณทำอยู่นะครับ ขอให้คนเกิดราศีสิงห์เร่งสร้างเร่งทำเร่งลุยนะครับ แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งดั่งใจหวังอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ดวงเปิดแล้วอย่าปล่อยให้มันผ่านไปนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยให้มันผ่านไปเนี่ย กว่าดวงจะจรมาอีกเนี่ยก็ กลางปีเกือบปลายปีแล้วนะครับ ก็ลุยหน่อยเอาหน่อยนะครับ ใครที่เกิดในราศีสิงห์ ราศีที่2 คนเกิดราศีกันนะครับ คนเกิดราศีกันเนี่ยดวงชะตามีเกณฑ์จะหาเงินได้มากกว่าเดิมนะครับ มีเกณฑ์ที่จะหาเงินได้เพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยก็แนะนำให้ลองมาเริ่มทำออนไลน์นะครับ ลองมาเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวบนโลกออนไลน์นะครับ หรือใครที่อาจจะยัง มีรายได้แบบค่าแรงขึ้นกับจำนวนชั่วโมงการทำงานนะครับเช่นวันนี้คุณมีรายได้ 20,000 บาท ไม่มีค่าคอมมิชชั่น ไม่มีรายได้พิเศษนะครับ งานมากงานน้อยต่อเดือนก็ได้เดือนละ 20,000 แบบนี้ แนะนำว่าคุณให้ลองหาอาชีพที่ค่าแรงขึ้นอยู่กับ ผลลัพธ์บ้างนะครับ แล้วคนเกิดราศีกันเนี่ยมีแต่เฮงมีแต่ปังมีแต่รุ่งอย่างแน่นอนนะครับสำหรับผู้ที่เกิดใน ราศีกันนะครับ ต่อมาราศีที่3ครับคือคนที่เกิดราศีกุมนะครับ คนที่เกิดราศีกุมเนี่ยดวงจะปังจะเด่นจะรุ่งในเรื่องของการงานเป็นหลักเลยนะครับ เรื่องงานเน้นๆเรื่องเดียวเลยนะครับ ก็ใครที่เกิดราศีกุมตอนนี้เน้นๆเรื่องงานไปก่อนนะครับ เรื่องอื่นเนี่ยถ้ามีเข้ามาเนี่ยก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่ว่าหลักๆของคนเกิดราศีกุมเนี่ยก็คือเรื่องงานนะครับ เรื่องความรักอาจจะมีเข้ามาบ้างนะครับ แต่ว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือกเนี่ยอันนี้มันอยู่ที่ตัวคุณนะครับ บางทีเนี่ยหมอดูหรือว่าคนดูดวงหรือคุณมาเรียนดูดวงแล้วดูเป็นเองเนี่ยบางทีนะต่อให้เราดูแล้วว่าโหยคนที่เข้ามาดีนะครับ แต่ถ้าตัวเราอ่ะไม่ได้เลือกเขาอ่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ดวงเนี่ยก็คือปัจจัยภายนอกเข้ามาชนเราละ ก็คือมา 50% ละ ปัจจัยภายในคือตัวเราเองเนี่ยอีก 50% ไม่ออกไปเจอเขา มันก็ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องความรักเนี่ยคือบางทีผมก็อาจจะ ไม่ตีว่ามัน 100% นะ เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยมีโอกาสเจอรักดีๆแล้ว แต่เขาเลือกที่จะปฏิเสธมันเอง เขาเลือกที่จะ ปล่อยไปนะครับ หรือบางคนบอกว่าไม่อยากเจ็บอีกแล้วนะครับ คือเท่าที่สังเกตเนี่ยดวงใครก็ตามที่เสียเรื่องความรักเนี่ยภพปัตตนิเนี่ยมักจะลง ทักษะที่ไม่ค่อยดีนะครับ พอผ่านมาอีกปีนึงเนี่ยดาวจรกลับมาดีแล้วเนี่ยคุณอย่าเจ็บนานนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย ดาวมันเสียแค่อย่างมากเต็มที่ก็1ปีนะครับ ก็ปรับใจกันให้เร็วนิดนึงก็แล้วกัน โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณในทุกการติดตามและการรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ